สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ พบกับ Jumbunja หงเวียงจันทร์บน Facebook ไลฟ์ส่วนตัวนะคะทุกคน เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีวันเสาร์นะคะ Merry Christmas นะคะทุกคนวันนี้จ๋าพามากินมอคค่านะคะจ๋าจะกินกาแฟนะ จะกินกาแฟบวกกับโกโก้ทุกคนเออนะคะ
ตามให้
หัวข้อวันนี้ทุกคนขา
เดี๋ยวเขาก็
หุ่นดีต้องมาคู่กับสุขภาพนะคะ
ใจยังไงก็ได้ใจเขาเมื่อ
คนมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ จะทำอย่างไรก็ไม่เข้าตา
บอกว่าไม่ชอบ
ก็คือไม่ชอบ อย่าดื้ออย่าทำ
ไม่ต้องไปหาของขวัญให้เขา
บอกรักให้ตายเขาก็ไม่ฟัง
เลิกวุ่นวายกับเขาได้แล้วมันเสียเวลา
โกโก้พรีเมียมกับกาแฟเอสพลัสของเราทุกคนค่ะ เห็นน้องๆเขากินกันเอ้ยอยากลองมั่งทุกคนอยากลองมั่งนะคะ
พอได้แล้วหยุดได้สักทีไอ้คนช่างฝัน
ไม่ใช่ทำดีให้ตายเขาก็ไม่รัก ไม่โดนใจเขาเหมือนคนคนนั้นที่เขาต้องการ สวัสดีค่ะน้องปุ้ย เห็นน้องๆกินมอคค่าพี่อยากลองมั่งนะคะ พี่อยากลองมั่งทุกคนนะคะ นี่เลยนะคะ ผสมกันไปเลยนะจ๊ะเช้านี้
เขาก็ไม่ฟัง
แคลต่ำมากๆเลยนะคะ แคลต่ำมากๆเลยทุกคนสองซองนี้นะคะ ใครที่แบบว่าเฮ้ยสายหวานกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เลิกตันทุกคนเลิกตันเลิกอ้วนกันไปเลยนะจ๊ะ เนี่ยเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนกินเบียร์กินเบียร์ของบอมแบมไปเกือบครึ่งกระป๋องเลยทุกคนนะคะ กินเบียร์ของบอมแบมไปเกือบครึ่งกระป๋องเลยนะ ตื่นมาแบบหน้าท้องยังแบนราบอยู่เลยนะคะ จัดเข้าไปค่ะโกโก้นะคะ โกโก้ดีมากนะคะ ดีมากทุกคนค่ะ
ยิ่งทุ่มเทก็ยิ่งเททิ้ง
ผลลัพธ์กลายเป็นลบ
พอได้แล้วหยุดได้
วันนี้อากาศครึ้มๆนะจ๊ะ
คนมันไม่ใช่ทำดี
เออหอมอะหอมกลิ่นกาแฟคลุ้งขึ้นมาหอมกลิ่นอ่าโกโก้ของแม่ปุ๋ยทุกคนค่ะนะ
ใจเขา
แก้วนี้จ๋าแบบว่าอิ่มนานแน่ทุกคนมื้อเช้าต้องอยู่ที่ประมาณสิบโมงแน่ๆเลยนะคะ
ตามตอแยสักที เลิกวุ่นวายได้แล้วรำคาญ
วันนี้นะคะทุกคนค่ะวันนี้เรามาดูว่าเฮ้ย
แค่ไหน
หุ่นดีอ่ะมันต้องมาคู่กับสุขภาพนะคะทุกคนก็ง่ายๆนะคะก็ง่ายๆกับการกินโปรตีนนะคะกับการกินโปรตีนของเราซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าไอ้โปรตีนที่เรากินอยู่ทุกๆวันนี้นะมันเป็นส่วนประกอบของกล้ามเนื้อทุกคนค่ะและกล้ามเนื้อก็เป็นส่วนประกอบของการเผาผลาญพลังงานนะคะถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือโปรตีนเป็นตัวเร่งการเผาผลาญนั่นเองนะคะฉะนั้นแล้ว หากร่างกายเราขาดโปรตีนนะคะหากร่างกายเราขาดโปรตีนก็จะทำให้น้ำหนักเราขึ้นได้ทุกคน ช่วงที่เราลดน้ำหนักนะคะเราอยากมีหุ่นที่ดีมีสุขภาพที่ดีนะคะหุ่นดีต้องมาคู่กับสุขภาพก็ต้องกินโปรตีนให้ถึงในแต่ละวันนะจ๊ะจะเป็นจากแหล่งไหนก็ได้ทุกคนค่ะแหล่งไหนก็ได้จากเนื้อทรงเนื้อสัตว์อะไรได้หมดเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่พรลี่นะคะสวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ Merry Christmas นะคะพี่พรลี่ขานะคะทุกคนนี่แหละคือสารอาหารนะคะแหล่งอาหารตั้งต้นในแต่ละมื้อของเรานะคะสวัสดีค่ะน้องแอมมี่นะคะสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะนะคะตอนนี้นะเออตัวตัวจ๋าเองอ่ะมีสุขภาพที่ดีขึ้น มาพร้อมกับหุ่นที่ firm ขึ้น lean ขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นเป็นไม้แขวนเสื้อที่ดีขึ้นใส่ชุดไหนเราก็มั่นใจนะคะใส่ชุดไหนเราก็จะดูดีขึ้นผิวพรรณนะคะผิวพรรณหน้าตาออร่าผ่องใสขึ้นเยอะเลยนะคะสวัสดีค่ะน้องออมคนสวยสวัสดีค่ะนะคะ น้องออมนะคะทุกคนทุกคนค่ะนะมาค่ะวันนี้พี่จ๋ากินเป็นมอคค่าโกโก้ผสมกาแฟนะคะโกโก้ผสมกาแฟอยากลองเห็นน้องๆเขากินกันหลายๆคนทุกคนค่ะเดี๋ยวจะชิมแล้วนะคะว่าเฮ้ยรสชาติมันเป็นยังไงนะคะรสชาติมันเป็นยังไงทุกคนนะเชื่อว่าแก้วต่อๆไปจะต้องมีเกิดขึ้นทุกวันเลยนะคะกับกาแฟบวกโกโก้ของจ๋านะ ว้าว อร่อยจริง อร่อยจริงทุกคนอร่อยจริง หวานไม่เยอะ และไม่ต้องกลัวอ้วนอ่ะศูนย์แคลศูนย์น้ำตาลศูนย์คอเลสเตอรอลศูนย์ไขมันทรานอ่ะทุกคนค่ะหูยแก้วนี้คุณภาพครับคุณภาพครับแก้วทุกคนกินแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนกินแล้วไม่ต้องกลัวตันเลยนะคะเช้ามานะกินก่อนนอนทุกคนโกโก้จ๋ากินก่อนนอนอยากหวานนะคะแล้วตื่นมานี่หน้าท้องยังแบนราบอยู่เลยนะคะทุกคนนะ ก็นี่เลยนะคะแกะซองใหม่นะคะกับโปรตีนของเราต้องเพิ่มทุกคนค่ะต้องเพิ่มต้องเติมนะคะห้ามให้ร่างกายของเราขาดเด็ดขาดนะถ้าเราอยากจะมีหุ่นที่ลีนหุ่นที่ firm นะคะโปรตีนนะคะถ้าขาดเขาจะทำให้เราอ้วนได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าร่างกายของเราต้องการโปรตีนทุกการขยับทุกการเคลื่อนไหวนะคะเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะคะทุกคนค่ะตัวนี้ช่วยเข้าไปเสริมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซ่อมแซมเซลล์ต่างๆนะคะทุกคนให้เติมเต็มให้แข็งแรงนะจ๊ะมากระตุ้นระบบการเผาผลาญกันนะคะเติมเชื้อเพลิงให้กับร่างกายนะจ๊ะทุกคน กินวันละเจ็ดแคปทุกวันนี้ค่ะนะคะ เช้าสาม เจ็ดถึงแปดเลย บางกลางวันบางมื้อเป็นสอง แล้วก็ก่อนออกกำลังกายตอนเย็นอีกสามนะคะ ทุกคน หลายๆคนถามว่าเฮ้ยพี่จ๋าออกกำลังกายแบบไหนตอนนี้ ออกกำลังกายในท่าลดหน้าท้องแบบท่านอนทุกคนไม่ได้ยืนเลยนะคะ เออมันก็ทำได้นะคะ แป๊บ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 ทุกคนระบบเผาผลาญดีนะคะ ระบบเผาผลาญดีหน้าท้องร้อนเผาๆเลยนะจ๊ะ หน้าท้องของพี่จ๋าจะร้อนเผาๆเลยเริ่ม กระชับเฮ้ยกล้ามเนื้อเริ่มทำงานเว้ยกล้ามเนื้อเริ่มทำงานไขมันเริ่มสะดิดสะดิ้งออกแล้วทุกคนทนไม่ไหวแล้วไขมันทนไม่ไหวแล้วเจอกล้ามเนื้อถีบถีบถีบออกนะคะ ทุกคนนะมาลดไขมันกันนะคะ อย่าเพิ่งโฟกัสที่น้ำหนักบนตาชั่งนะจ๊ะจะเป็นการลดไขมันเป็นการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีและน้องๆเพื่อนๆทุกคนก็ไม่จะต้องกลัวการโยโย่กลับมาเลยนะจ๊ะเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมาบอกว่าการลดไขมันกับการลดน้ำหนักมา วี เอส กันทุกคนว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวขอพี่จ๋าเติมโปรตีนก่อนนะคะ ลดไขมันนะคะลดไขมัน เราจะโฟกัสกันที่รูปร่างนะคะลดไขมันเราโฟกัสที่รูปร่างส่วนลดน้ำหนักเราไปโฟกัสที่น้ำหนักลงยังวะกินแล้วจิตตกเจอกิโลต้องเหยียบต้องชั่งนะคะทุกคนอ่าลดไขมันควบคุมการกินค่ะส่วนลดน้ำหนักออกกำลังกายหนักมากหักโหมทุกคนหักโหมดิหักโหมไม่ไหวนะคะไม่ไหวร่างกายอ่อนเพลียนะจ๊ะแล้วก็ลดไขมันนะเราจะดูดีเราจะดูดีเราจะสดใสเราจะ firm ขึ้นแบบ เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติสวัสดีค่ะพี่บุญเรืองสวัสดีค่ะนะคะส่วนลดน้ำหนักอ่อนเพลียค่ะอ่อนเพลียฉันกินยาลดน้ำหนักฉันไม่มีเรี่ยวมีแรงสมองไม่แล่นสมองอื้ออึงมึนตึงวิงเวียนนะคะ อ๋องเออ จิตตกกังวล นะจิตตกกังวลปวดหัวด้วยนะจ๊ะแล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะลดไขมันนะน้ำหนักลงช้าๆแต่หุ่นคุณ firm มากและก็อยู่แบบถาวรนะคะส่วนลดน้ำหนักน้ำหนักลงฮวบน้ำหนักลงรวดเร็วนะจ๊ะและจะเกิดการโยโย่ได้นะคะทุกคนนี่แหละฉะนั้นแล้วเรามาโฟกัสให้ตรงจุดนะคะโฟกัสให้ตรงจุดว่าเราจะลดไขมันหรือว่าจะลดน้ำหนักนะคะทุกคนแนะนำเพื่อนๆมาลดไขมันกันนะจ๊ะเพื่อหุ่นที่ดีสุขภาพที่ดีแล้วก็ความออร่าความสดใสผิวพรรณหน้าตาเปล่งปลั่งทุกคนนะคะกล้ามเนื้อเนี่ยจับเนี่ยมีแต่กล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยเนื้อแน่นแน่นแน่น firm firm นะจ๊ะไขมันไม่มีเมื่อก่อนกินยาลดน้ำหนักทุกคนกินยาลดน้ำหนักจับไปเหลวเปลวหมดเลยมันมันไม่ firm อ่ะทุกคนค่ะมันไม่ firm นะฉะนั้นแล้วนะเออโชคดีโชคดีเราเจอการนำทางเราเจอเม็ดสีม่วงทุกคนค่ะโชคดีมากๆเลยนะคะไม่มีคำว่าสายทุกคน ไม่มีคำว่าสายนะคะทุกคนค่ะนะคะ ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะก็นี่นะคะก็เติมนะคะ เติมทุกๆวัน ทุกๆวันของจ๋าก็จะเป็นกาแฟทุกคนค่ะ มื้อเช้าของเรานะ กับอากาศที่มันสดชื่นแบบนี้นะคะ ทุกคนกาแฟจัดไปเติมโปรตีน เติมกาแฟเพื่อให้ร่างกายของเราได้ตื่นตัวทุกคนตื่นตัวสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ในทุกๆวัน เริ่มต้นให้โอกาสมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองบอกรักตัวเองกันนะคะ ทุกคนหุ่นสวยต้องมาคู่กับสุขภาพที่ดีนะจ๊ะพออย่าไปแบบว่าหุ่นสวยตาโกนเบ้าโหวอืมอย่างเงี้ยไม่เอาไม่สวยทุกคนไม่สวยนะคะ <coughs> กินอร่อยมากเลย <laughs> กาแฟกับโกโก้ <coughs> พอดีนั่งหน้าบ้านทุกคนค่ะนั่งหน้าบ้านแบบว่าโอ้ยสวนสารนะคะสวนสารนะคะผู้คนผู้คนมากมายนะคะผู้คนมากมายก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนก็พยายามพยายามเลี่ยงอาหารที่มันประเภทแบบว่าน้ำตาลความหวานแล้วกันนะจ๊ะน้ำตาลความหวานกินเยอะก็จะลงพุงทุกคนจุดขายจุดเด่นแค่นี้เองถ้าคุณเลี่ยงได้นะคุณลีนไวมากเลยนะจ๊ะกับการกินโปรตีนแล้วดื่มน้ำเยอะๆนะคะทำตามทุกคนทำตามตัวแทนคุณซื้อกับใครคุณซื้อกับคนไหนนะคะตัวแทนแนะนำทุกคนทำตามเขานะคะเขามีประสบการณ์เขาผ่านมาก่อนว่าลองผิดลองถูกมาแล้วทุกคนเราไม่ต้องไปงมทางไม่ต้องไปงมเข็มว่าโอ๊ยจะกินแบบนี้ถูกไหมฉันจะกินตามใจของฉันฉันจะกินหลังอาหารฉันจะกินก่อนนอนฉันจะกินก่อนออกกำลังกายอย่างนี้ทุกคนนะคะทำตามที่ตัวแทนแนะนำนะคะคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้หุ่นที่ fit firm ขึ้นนะคะก็ขยับร่างกายเล็กๆน้อยๆ สิบถึงสิบห้า นาทีแป๊บเดียวทุกคนค่ะในแต่ละวันแป๊บเดียวจริงๆนะคะอย่าบอกว่าไม่มีเวลาถ้าเรารักตัวเองเราต้องมีเวลานะคะมีเวลาขยับร่างกายออกกำลังกายนะจ๊ะทุกคนหลายคนบอกหนูไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่หนูอยากกินโปรตีนพี่จ๋านะคะได้เลยนะคะแค่คุณเดินนะคะแค่คุณเดินก็ burn แล้วนะคะระหว่างวันคุณทำงานบ้านคุณก็กินไปก่อนนะคะ สองถึงสาม แคปซูลใช่ไหมน้องปุ้ยน้องปุ้ยบอกจริงค่ะพี่นะก็ไม่ต้องมันต้องมันมันต้องไม่เป็นข้ออ้างอะถ้าเรารักถ้าเรารักตัวเราเองมันต้องไม่ใช่ข้ออ้างนะคะทุกคนค่ะทุกคนอยากมีหุ่นดีอยากมีสุขภาพที่ดีใช่ไหมทุกคนค่ะนะคะดังนั้นแล้วนะการได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอนะคะมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรมนะเสื่อมโทรมสุขภาพย่ำแย่ผิวเหี่ยวแก่เร็วและเพราะไม่มีโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอนะคะทุกคนกินโปรตีนให้ถึงนะจ๊ะร่างกายเราได้โปรตีนที่ดีก็จะดีตามไปด้วยจากแหล่งไหนคุณสะดวกหาเลยนะคะคุณสะดวกหาเลยอกไก่เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ไก่เต้าหู้เนื้อกุ้งนะคะได้หมดเลยทุกคนค่ะได้หมดเลยนะคะโปรตีนตัวนี้ที่จ๋ากินไปเมื่อกี้ทุกคนสามแคปซูลเม็ดสีม่วงอ่ามาในรูปแบบแคปซูลพกพาสะดวกพกพาง่ายเขามีบทบาททุกคนค่ะเขามีบทบาทสำคัญมากที่ช่วยในการลดน้ำหนักนะคะดังนั้นทุกคนเห็นไหมเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมว่าเฮ้ย คนที่เขาชอบออกกำลังกายอ่ะหรือเข้าฟิตเนสเป็นประจำเข้ายิมเป็นประจำเนี่ยทำไมเขาต้องทานโปรตีนเพิ่มทำไมเขาต้องทานโปรตีนเสริมเขาเพราะว่าเขาจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อเขาจะรักษามวลกล้ามเนื้อนะคะรักษาระบบการเผาผลาญให้ร่างกายของเราเนี่ยคงที่และสมดุลนั่นเองเพื่อนๆนะจ๊ะซึ่งการรักษาระดับการเผาผลาญในร่างกายของเราทุกคนค่ะนะคะก็ กล้ามเนื้อมันเยอะระบบการเผาผลาญมันก็จะดีขึ้นนะคะระบบการเผาผลาญดีขึ้นคราวนี้เมื่อเรากินเข้าไปร่างกายเราเผาผลาญออกทุกคนเราก็จะไม่อ้วนไม่ลงพุงนะคะถ้าเราลดพวกน้ำตาลความหวานลดแป้งที่มันเป็นแป้งขัดขาวอย่างเงี้ยทุกคนตัวพวกนี้มันจะเมื่อกินแล้วร่างกายเราขับออกไม่หมดมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วมันจะไปกองที่พุงของเรานะคะนี่แหละนะคะทุกคนก็ถึงพยายามบอกว่าให้ลดพวกอาหารพวกแป้งพวกน้ำตาลนะคะกินพวกคาร์บก็ได้นะคะกินพวกอ่า อย่างขนมปังก็จะเป็นพวกโฮลวีตอย่างเงี้ยทุกคนนะได้หมดเลยนะจ๊ะได้หมดเลยนะคะถ้าเป็นขนมปังขาวมันอร่อยเราก็จะกินกินหลายแผ่นกินหลายแผ่นเกินมันก็จะมันก็จะสะสมไปเป็นลงพุงของเรานั่นเองนะจ๊ะทุกคนอยากหน้าท้องแบนนะคะอยากหน้าท้องแบนก็ลดพวกแป้งนั่นแหละนะคะเมื่อเรานะคะเมื่อเราลดการกินคาร์บทุกคนเขาบอกว่าเมื่อเราลดการกินคาร์บนะคะเช่นพวกข้าวขาวแป้งขัดสีน้ำตาลนะจ๊ะทุกคนร่างกายของเรานะจ๊ะร่างกายของเราก็จะดึงไขมันนะคะดึงไขมันไปเผาผลาญ ทุกคนเราลดการกินร่างกายจะดึงไขมันไปเผาผลาญแทนนะคะทุกคนค่ะทำให้การลดน้ำหนักของเราเห็นผลอย่างได้ชัดนั่นเองนะคะแล้วก็ทำให้หน้าท้องของเราแบนแฟบยุบลงด้วยนะจ๊ะทุกคนเออแต่อยากแนะนำโกโก้ตัวนี้นะทุกคนค่ะเอ้ยนางเลิศว่ะทุกคนนางเลิศว่ะหน้าท้องแปรแบนราบทุกคนค่ะจริงนะคะแน่นเลย firm เลยทุกคนแคลน้อยแคลต่ำนะคะสายหวานที่แบบว่าฉันติดหวานไม่รู้ว่า ฉันติดหวานฉันไม่ได้กินฉันจะหงุดหงิดฉันอยู่ไม่ได้ทุกคนอย่างเงี้ยเออลองดูทุกคนค่ะแนะนำเลยนะคะทุกคนเนี่ยแคลต่ำแคลน้อยมากๆทุกคนค่ะแล้วก็วัตถุดิบพรีเมียมทุกตัวนะจ๊ะพรีเมียมทุกตัวเลยนะคะสนใจทักทายกันได้เลยนะคะสิบซองสามร้อยเก้าสิบบาททุกคนโหยมาในแบบว่าแพ็กเกจสวยงามอย่างนี้ซองแบบตั้งตึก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 เรียงซาบลาบสิบซองเลยนะคะทุกคนกินไปจ้าจ๋าเข้ามากล่องที่สองแล้วนะจ๊ะกินจุกกินแน่นเออกินจุกกินแน่นฉันไม่ต้องกลัวฉันมีตัวช่วยดีและบวกวินัยฉันอยากสวยฉันอยากมีสุขภาพดีฉันก็กินแล้วก็ขยับร่างกายออกกำลังกายทุกคนเห็นไหมว่าเฮ้ยขนาดตัวจ๋าเนี่ย ขาเจ็บเข่าเจ็บ เราก็ยังพยายามที่จะขยับร่างกาย เราอยากจะมีหุ่นที่ firm นะจ๊ะ เราอยู่ในอ่าการขายของความงาม เราขายอาหารเสริม เราจะไปปล่อยตัวเองให้อ้วนให้ฉุกไม่ได้ทุกคนนะคะ แต่ก็เขาเป็นตัวช่วยที่ดีมากแม้วันที่จ๋ากินเยอะ จัดตัวพวกนี้เข้าไปทุกคนค่ะนะ ออกกำลังกายแบบว่าไม่เต็มที่เขาเป็นตัวช่วยไงทุกคนขับเคลื่อนในการทำงาน เผาผลาญทุกคนขาเผาผลาญ แล้วความ firm ความฟิตมันมา แล้วความออร่ามันเกิดทุกคนมันบรรเจิดทุกอย่างมันช่างพอเหมาะและดีมากๆเลยนะจ๊ะ นี่แหละทุกคนค่ะการดูแลตัวเองง่ายๆ ในฉบับของเรานะจ๊ะ เราอยากมีหุ่นที่ดีก็ต้องมาคู่กับสุขภาพที่ดีด้วย หุ่นดีผิวดีเซลล์ดีนะจ๊ะ หุ่นดีผิวดีเซลล์ดี และผอมลงสวยขึ้นความมั่นใจก็จะมานั่นเองนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่มาแวะเวียนให้กำลังใจพี่จ๋าในเช้าวันนี้นะคะ น้องๆ ครอบครัวสีม่วงน่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ ตั้งใจทุกคนค่ะตั้งใจทำสม่ำเสมอ ขอบคุณน้องปุ้ยมากๆเช่นกันนะจ๊ะ ตั้งใจทำสม่ำเสมอนะคะ และความสำเร็จจะมาเยือนเราสักวันหนึ่งนะคะ ใครจะไปคิดว่าเฮ้ยฉันเริ่มจากการกินมาแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาททุกคนเออทุกวันนี้องค์กรหรือว่ากิจการของเราเติบโตขึ้นขยายใหญ่ขึ้น ขยายภาชนะใหญ่ขึ้นเราก็ต้องสต็อกเพิ่มขึ้นเพิ่ม rate ทุกคนขาก็คำนวณเอาว่าลูกทีมเราต้องการเท่าไรอะไรยังไงนะคะ วางแผนไว้นะคะ เพื่อที่ของจะได้ไม่ขาด พร้อมส่ง พร้อมจัดส่งให้ลูกค้า พร้อมจัดส่งให้ลูกทีมเมื่อเขารั่นมานะคะ ทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาให้อ่าเม้นให้ commentator เอ้ยเรียกว่า commentator เลยทักทายกันในไลฟ์สดวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ